ยางเยอะหลุด มีมีที่ซ่อมไหม
ขอสองมือเลยครับ สู้ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มออกมาขา
หนูมันมันคงไม่ได้หนู หนูดูดู ดู ไม่ถึง
ไม่เห็นแล้วนะคะ อ่า ข้างข้าง อ่าไม่ต้องยัดกันก็ได้ คุกเข่ามอบดอกไม้เลย
เฮ้ย แย่งซีน
โอเคนะคะ อย่างนี้อย่างนี้หน่อยนึงถอยหน่อยนึง โอ้
ครับในวันนี้เราทางโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่พยาบาลครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลซึ่งมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยหนัก ในหอผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู นะครับเพื่อไปช่วยโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่กรุงเทพ นะครับก็คงต้องไปดูไปช่วยกันดูแลนะครับสำหรับผู้ป่วยหนักที่มีจำนวนมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับก็ เป็นการเสริมพลังเสริมกำลังเข้าไปในส่วนกลางที่กรุงเทพครับ
ในส่วนของพิษณุโลกของเรานี่ก็ยังเพียงพอกับบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหม
สำหรับพิษณุโลกเนี่ยเรามีการเตรียมเตียงผู้ป่วยแล้วก็เตรียมทรัพยากรบุคคลนะเตรียมหมอเตรียมพยาบาลเอาไว้เพื่อดูแลคนไข้ของพิษณุโลกอยู่แล้วนะครับก็ แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของสถานการณ์การระบาดในพิษณุโลกเนี่ยคงต้องร่วมไม้ร่วมมือกันในการควบคุมในการควบคุมการระบาดของโรคเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มีผู้ป่วยมากขึ้นนะครับซึ่งถ้ามีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะมีผู้ป่วยหนักก็มีสูงขึ้นนะครับก็คงต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับของชาวพิษณุโลกในการดูแลเพื่อให้สถานการณ์ไม่ไม่รุนแรงมากขึ้นกว่านี้ครับ